สุดนะครับ อาเกมเริ่มครับ
เอาละ เอาครับเกมเริ่มครับที่สามอ่าวสเตเดียมครับ วันนี้นี่ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจมากนะครับ
กับ
คือในฝั่งของประจวบเองนี่ทำไปแล้วหนึ่งประตูนะครับ ชุติพลเปิดลูกนี้เอ้าโอ้โหแล้วลูกนี้ชาร์จโอ้โหครับยังปัดไว้ได้ครับโอ้โหดูเดี๋ยวต้องดูว่ามีธงขึ้นหรือเปล่าครับแต่ว่าที่แน่ๆครับกำพลนี่ปัดออกหลังไปแล้วครับ
เอ้า เป็นยานโตบาสนาครับจังหวะเข้าไปชาร์จตรงนี้ไม่มีล้ำหน้าแน่นอนแล้วบอลคลุกคลิกมาชาร์จลูกนี้ติดเซฟนิดเดียวครับทางกำพล ดูฮะปลายเกือกจิ้มเข้ามานี่กำพลนี่ผวาออกมาบล็อกไว้ได้ครับเสียดายเลยครับ
ครับยอดรักยิงได้ด้วยครับเอาครับยอดรักลูกนี้แม่ยิงเลยครับจะเล่นเสาแรกครับแม่แต่ว่าไม่ได้กินขวัญชัยสุขล้อมครับ
ขวัญชัยนี่เห็นอยู่แล้วพลาดยากครับลูกนี้บอลเห็นตลอดการเดินทางของลูกบอลนะฮะเนี่ย หายเข้าไปในอกเลยครับ
หน้า พิษบูทำไงครับเข้ากลางเอาแม่นด้วยครับแล้วเก็บหน้ากรอบยิงลูกนี้หนึ่งศูนย์ไปเลยครับ
โอ้โห
แม่ เป็นศิริศักดิ์ฟูฟุ้งครับยิงให้กับทีมเยือนระยอง เอฟ ซี ครับบุกนำพีทีประจวบหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
บอลเข้ามาจากทาง พิทบูทางด้านขวาด้านซ้ายแล้วนะฮะเข้ามาแล้วเกมรับของทางพอมาเข้าทางจังหวะของศิริศักดิ์ฟูฟุ้งครับ เต็มข้อเลยครับต้องบอกลูกนี้ครับ นี่ฮะพอมานี่แล้วมองเข้าไปข้างในนี่เห็นทางศิริศักดิ์อยู่ตรงบริเวณหัวกะโหลกนี่ให้ไปแล้วสกัดไม่ถึงแล้วเต็มข้อด้วยเท้าขวาหายสามเหลี่ยมไปเลยครับหนึ่งประตูศูนย์ครับทีมเยือนบุกมานำทางพีทีประจวบแล้วครับ
โอ้โหและถือว่าเป็นประตูแรกในยุคของมาซามิทากิด้วยครับในการทำระยอง เอฟ ซี กับภารกิจ อย่างน้อยคือการหนีตกชั้นนะครับ
วางเท้าหลักแน่นๆแล้วปล่อยบอลออกจากข้อไปแบบเต็มๆแหวกอากาศเข้าสามเหลี่ยมไปเลยครับสุดยอดครับทางศิริศักดิ์ฟูฟุ้ง พีทีประจวบศูนย์ระยองหนึ่งสนุกแล้วครับเกม
โอ้โหถือว่าเดี๋ยวนี้บทบาทยังน้อยนะครับ เอริเก้เลี้ยงอุ้ยเนี่ยครับเลี้ยงผ่านยอดรักนะเมืองรักเข้าซ้ายเข้าซ้ายตรงหัวกะโหลกตอนนี้ซ้ายลูกนี้มันเบาเกินไปครับไปตรงตัวครับของกำพลครับ
คือลากตัดมาหลายจังหวะไปหน่อยแล้วนะฮะ แหวกมาสองมาสามครับพอถึงนี้แรงขาจะตกลงไปเหมือนกันแล้วยิงไม่เต็มเท้าด้วยครับเนี่ยบอลเลยไม่ยากสำหรับทางกำพลครับ
ออกมาทางซ้ายบ้างครับยอดรักนาเมืองรักเปิดเข้าไปจังหวะนี้พิษบูโคครับโอ้โหพยายามสะบัดเต็มที่แล้วครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบ
ยอดรักครับได้จังหวะสบจังหวะในการครอสเข้าไปจากทางซ้ายนะฮะดูฮะเพื่อนเนี่ยแตะมาให้ มองเข้าไปจุดนัดพบเจอกับพิษบูแล้วพิษบูพยายามจะขวิดนะฮะ เสาแรกแต่ว่าบอลมันย้อนหลังไปหน่อยนะฮะบิด ขวิดไม่เข้าครับ เต็มที่แล้วฮะ
เก็บได้ครับ
โอ้ย
โอ้โห ผู้ตัดสินยังไงเอาเป่าไปแล้วครับเอาครับตอนนี้ไม่มีเสียงนกหวีดดานิโลโลเปสมาไหลเข้ากลางมาพิษบูเข้าซ้ายกดลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับระยองยังยังไม่ได้
ปล่อย โอ้โห
สองศูนย์ ครับ
การประสานงานสร้างความไม่พอใจให้แฟนๆในสนามพอสมควรครับดูฮะดูเข้าไปปะทะจังหวะนี้แล้วผู้ตัดสินปล่อยครับ เสียเปรียบเลยแต่ว่ายังดีลูกนี้ที่พิทบูเนี่ยยิงหักข้อมากเกินไปแล้วออกเสาสองครับนี่ครับ
อืมคือผู้ตัดสินไม่เป่าเนี่ยก็ต้องเล่นไปก่อนแล้วครับ
ครับ เสียดายครับจังหวะเกือบจะ สองศูนย์ แล้วดูดูจังหวะนี้ เป็นการเข้าปะทะของทางหมายเลขห้านะครับเป็นครับ
มาทางซ้ายครับวีรวุฒิกาเหยี่ยมเปิดด้วยซ้ายลูกนี้เอาแล้วเก็บบอลลงสวยครับแล้วกดลูกนี้
เอ้า โอ้โห
เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่ว่า
มีธงครับ
มีธงล้ำหน้าครับวิลเลนโมต้าครับโอ้โหไม่ได้ประตูตีเสมอครับ
ต้องเช็คหรือเปล่าเนี่ยผู้ตัดสินจะมีการรับแจ้งอะไรจากทางห้อง วี อาร์ หรือเปล่าตรงนี้ยังขาวสะอาดอยู่นะฮะแต่ต้องดูจังหวะที่จับบอลแล้วนะครับ
อื
ว่าโดนไม่น่ามีอะไรครับคุณเจษฎาครับ
ม ครับ แม่คือธงยกนะครับแต่ว่า วี เอ อาร์ เช็ค จังหวะแบบนี้อยู่แล้วครับ เอาละครับผู้ตัดสินนะครับ คุณสาภพศรีบุญค่อยใช้ วี เอ อาร์ เช็คแล้วตอนนี้ครับ
โอ้ได้ ได้ประตูครับคุณเจษฎาครับ
ครับผมโอ้โหเนี่ยครับ โอ้ อยากให้ฟังชุติพลบรรจงปั่นด้วยซ้ายติดบล็อกแล้วจังหวะนี้ปัดออกมาอนุชิตเงินบุคคลเก็บได้แล้วกดลูกนี้เอ้าโอ้โหครับมีโอกาสยิงจากกิติศักดิ์โคชินบอลฉลับด้วยครับสุดท้ายออกหลังไปครับ
อ้าวโอ้โห บอล ไปทางนู้นทีทางนี้ทีสุดท้ายมาเข้าทางกิติศักดิ์โพชินนะฮะเนี่ย วิ่งเข้ามากดเต็มข้อเกือบจะมีฉลับเหมือนกันนะครับโอ้บอลเกือบจะลอดขาทางปาร์คแฮยองนะฮะแต่ว่ามันออกนอกกรอบไปครับ
แม่เป็นพิทบูแล้วโลเปสลากจี้ใส่ด้านหลังเนี่ยมีเข้ามาพัวพันครับแล้วยิงเองเลยครับแม่ดานิโลโลเปสครับแต่ว่าบอลหลุดกรอบไป
อืม คือทางบาสน่าเนี่ยวิ่งประกบทางพิทบูแบบหายใจรดต้นคอเลยนะครับทางดานิโลโลเปสเนี่ยก็ให้ไม่ได้ครับสุดท้ายตัดสินใจยิงเองครับมีฉลับนะฮะลูกนี้ฉลับนิดๆฉลับทางอดุลหมื่นสมานนะครับ
ครับ อืมครับ ติศักดิ์รัชพลเบิ้ลมาครับสรัญยู ก้มหน้าเปิดไม่ขึ้นโอ้ยแล้วล้มไปตรงนี้ยังไงครับผู้ตัดสิน แม่เนี่ยครับเป่าว่าเป็น
ผู้เล่นของทางประจวบครับดูฮะว่ายังไงสรัญยู เปิดมาแล้วมีมีฉลับแล้วไปปะทะนิดเดียวครับเป็นจังหวะที่ วัชรินทร์เนื่องพระแก้วครับเข้าปะทะไปฮะ
นี่ครับฝั่งประจวบเป็นชุติพล
ชิติพันธ์ชิติพลทองแท้ครับ
ครับ
นี่ครับ คือมือแตะนิดเดียวครับอย่าล้มทิ้งตัวเลย
ป้า ยังเก็บได้ครับยานโตบาสนาแล้วเป็นแอคชั่นสุดท้ายไปแล้วครับ
ก็จบเกมนะครับเป็นทางเจ้าบ้านพีทีประจวบเสมอกับทางผู้มาเยือนอย่างระยองไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ